ห้า วิธีกินข้าวเหนียวมะม่วงไม่ให้อ้วน หนึ่ง กินในปริมาณที่เหมาะสม ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นอาหารหวานที่ให้พลังงานสูง ดังนั้นหากคิดจะกินคนเดียวหนึ่งจาน ควรกินในปริมาณที่พอเหมาะ สี่ถึงห้า คำ หลังมื้ออาหารหรือกินแทนข้าวมื้อนั้นทั้งมื้อไปเลย สอง เลือกกินมะม่วงมากกว่าข้าวเหนียว ปริมาณที่เหมาะสมที่สามารถกินข้าวเหนียวมะม่วงได้โดยไม่อ้วน คือเลือกกินมะม่วงไม่เกินครึ่งลูกกลางหรือหนึ่งลูกเล็กเท่านั้น และควรเลือกกินมะม่วงมากกว่าข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวให้น้อยที่สุด เพราะมะม่วงให้พลังงานน้อยกว่าข้าวเหนียว สาม เลือกข้าวเหนียวดำมากกว่าข้าวเหนียวขาว เป็นที่ทราบกันดีว่าข้าวเหนียวดำคือข้าวเหนียวที่ยังไม่ขัดสี จึงเต็มไปด้วยกากใยอาหารที่ดีต่อร่างกายมากมาย ดังนั้นหากเลือกประเภทของข้าวเหนียวได้ ควรเลือกกินเป็นข้าวเหนียวดำมากกว่าข้าวเหนียวขาว สี่ ลดกะทิ กะทิกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นไขมันอิ่มตัว การรับประทานกะทิมากๆ อาจเพิ่มความเสี่ยงไขมันอุดตันในหลอดเลือด รวมถึงอ้วนขึ้นได้ ดังนั้นควรรับประทานแต่พอเหมาะ ห้า ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัวควรระวัง ผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับภาวะน้ำตาล ไขมันในเลือดสูง และโรคเบาหวาน ควรระมัดระวังในการรับประทาน ไม่รับประทานข้าวเหนียวมะม่วงเกินไป หรือบ่อยจนเกินไป สำหรับคนที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี ไม่ควรกินมากกว่า สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ อาจเสี่ยงน้ำหนักขึ้นได้ นอกจากนี้สำหรับการกินมะม่วงจริงๆแล้ว มะม่วงดิบจะมีปริมาณน้ำตาลน้อยกว่ามะม่วงสุก แต่มะม่วงดิบก็มีแป้งที่ทำให้อ้วนหากกินในปริมาณมากด้วยเช่นกัน และไม่ควรกินมะม่วงกับพริกเกลือหรือเครื่องจิ้มต่างๆ เพราะมีน้ำตาลสูงด้วย หลังกินข้าวเหนียวมะม่วงรวมถึงอาหารพลังงานสูงหลากหลายเมนู ควรออกกำลังกายและควบคุมพลังงานในมื้ออาหารถัดไปให้สมดุล เพื่อไม่ให้ในวันนั้นๆ ได้รับพลังงานจากอาหารมากเกินจำเป็น ลดความเสี่ยงโรคและน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว